ทริปสุดพิเศษลพบุรี สระบุรี แวะสักการะพระพุทธบาทอันศักดิ์สิทธิ์
มาด้วยกันคนไทย
หลังจากเที่ยวชมพระปรางสามยอดที่ลพบุรี
คุณไป
จนเต็มอิ่มขากลับกรุงเทพมหานคร
ฉันไว้แน่น
ก็ไม่พลาดที่จะแวะสักการะรอยพระพุทธบาท
ใจคือเธอไม่ว่าทำ
ที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร จังหวัดสระบุรี
เราจะไปดูทะเล
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์
นาสีเขียวข้ามฝนตก
และความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
ไม่ว่าทำอะไรคือความสุข
ประวัติความเป็นมาย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา
จะไปดูทะเลดูภูเขา
รัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมรอยพระพุทธบาทนี้ถูกค้นพบโดยนายพรานบุญ
เขียวข้ามฝนตก
จากเรื่องราวอัศจรรย์ของรอยเท้าศักดิ์สิทธิ์บนเขาสุวรรณบรรพต
คือเธอไม่ว่าทำอะไร
หลังจากนั้น สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระมณฑป
แม่น้ำเดินผ่าน
และสถาปนาให้เป็นเจดีย์สถานสำคัญ
เธอข้างกัน
พร้อมตั้งเมืองพระพุทธบาทขึ้นเพื่อดูแลรักษา
แค่เธอจับ
ไฮไลท์สำคัญที่วัดพระพุทธบาท สักการะรอยพระพุทธบาท ที่เชื่อว่าเป็นรอยพระพุทธองค์จริง ชมความงดงามของพระมณฑปยอดเดี่ยว และสถาปัตยกรรมเก่าแก่ สัมผัสบรรยากาศ สงบเงียบที่อบอวลด้วยกลิ่นอายศรัทธา
ไปด้วย
ใครที่กำลังมองหาทริปทำบุญ
ไทยด้วยกัน
ขอแนะนำให้แวะมาที่นี่รับรองว่า
ไปทุก
ประทับใจและอิ่มบุญกลับบ้านแน่นอน
ฉันในขี้คอของฉันตามไปทุกที่กำลังใจคือเธอไม่ว่า
ประวัติรอยพระพุทธบาท วัดพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี
เราจะไปดูทะเล
ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมมีพระภิกษุสงฆ์ชาวไทย คณะหนึ่ง เดินทางไปยังลังกาทวีป
สุขความสุขเล็กน้อยและทุก
เพื่อสักการบูชาพระพุทธบาท ณ เขาสุมนกูฏ
ดูภูเขาและแม่น้ำ
ขณะนั้น พระสงฆ์ลังกากำลังสำรวจรอยพระพุทธบาททั้งห้าตามตำนาน
ฝนตกกัน
จึงเกิดคำถามว่ารอยหนึ่งในนั้นตั้งอยู่บนภูเขาในสยาม เมื่อพระภิกษุไทยได้ทราบและกลับมากรุงศรีอยุธยา
เราจะไป ดูทะเล
จึงกราบบังคมทูลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม
เขียวข้ามฝนตกกัน
พระองค์โปรดให้ค้นหาภูเขาที่มีรอยพระพุทธบาทในเขตหัวเมืองต่างๆ การค้นพบรอยพระพุทธบาท เจ้าเมืองสระบุรีได้รับรายงานจากนายพรานบุญ ซึ่งเคยพบรอยเท้าคนบนก้อนหินบนเขาแห่งหนึ่ง มีน้ำขังในรอยนั้น และน้ำสามารถรักษาโรคได้นายพรานได้ทดลอง และพบว่าตนหายจากโรคเรื้อรัง เจ้าเมืองตรวจสอบและพบว่ารอยนั้นตรงกับคำบอกเล่าของลังกาทวีป
ด้วยกัน
จึงส่งข่าวกรุงศรีอยุธยา
เที่ยวไทยด้วยกันผมจะ
เมื่อสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร
ฉันไว้แน่น
พระองค์ทรงพิจารณาว่ารอยนี้มีลักษณะเป็นพุทธบทวลัน
ว่าทำอะไรคือความสุข
เพราะปรากฏลายกงจักรและมหามงคล 108 ประการ
เขาและแม่น้ำเดินผ่าน
จึงทรงศรัทธาให้สร้างคฤหาสน์ชั่วคราวครอบรอยพระพุทธบาทไว้ การสถาปนาเป็นเจดียสถาน
และทุกวัน
ต่อมาพระองค์ทรงสถาปนารอยพระพุทธบาทขึ้นเป็นเจดียสถานสำคัญ
เดินผ่านทุ่ง
สร้างพระมณฑปยอดเดี่ยวสวมรอยพระพุทธบาท และอารามวัตถุ เช่น พระอุโบสถ และพระวิหารทรงกำหนดที่ดินโดยรอบรอยพระพุทธบาทโยชน์หนึ่งเป็นพุทธเกษตร
ไปดูทะเลดูภูเขา
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา การบริหารและประเพณี พระเจ้าทรงธรรมโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม
สวรรค์
ให้แต่งตั้งขุนโขลนและเจ้าหน้าที่ประจำ
มือฉันทุกที่ก็
เพื่อรักษาพระพุทธบาทและพระมณฑป พร้อมทั้งกำหนดให้เดือน 3 และเดือน 4 ของทุกปี เป็นเทศกาลขึ้นบูชารอยพระพุทธบาท ประเพณีนี้สืบทอดจนถึงปัจจุบัน วัดพระพุทธบาทจึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญในสยาม สะท้อนถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่มีมาแต่โบราณ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เทพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ